จุดอยู่บนกราฟ คือแทนในสมการของกราฟแล้วเป็นจริง จุดตัดของกราฟ ก็คือเอาสมการของทั้งสองกราฟมา แล้วแก้ ระยะห่างระหว่างจุด ก็คือเอา x มาลบกัน เอา y มาลบกัน ใส่กำลังสองบวกกัน ใส่รูทพิกัด x ของจุดที่แบ่งเส้นตรงในอัตราส่วน m ต่อ n คือเอา m ไปจับ x ที่ไกลกว่า แล้ว n ไปจับ x ที่ไกลกว่า แล้วบวกกัน แล้วหารทั้งเส้นคือ m บวก n ถ้าเป็นพิกัด y ก็แค่เปลี่ยน x เป็น y จุดกึ่งกลาง คือเอา x กับ y มาเฉลี่ย สมการเส้นตรงรูปทั่วไปคือ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์สมการเส้นตรงในรูปมาตรฐานคือ y เท่ากับ mx บวก c กราฟ x เท่ากับตัวเลข เป็นเส้นตั้ง กราฟ y เท่ากับตัวเลข เป็นเส้นนอน กราฟ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นเอียง ความชันของกราฟจากสมการนี้คือ m ทันที แต่ถ้ามาจากสมการนี้ต้องจัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c จะได้ความชันเป็นลบ a ส่วน b จุดตัดแกน x แทน y เป็นศูนย์จะได้ว่า x เป็นห้าและ y เป็นศูนย์จุดตัดแกน y แทน x เป็นศูนย์จะได้ว่า y เป็นห้าและ x เป็นศูนย์ความชันเป็นบวก คือมองจากซ้ายไปขวาค่า y เพิ่มขึ้น ความชันเป็นลบ คือมองจากซ้ายไปขวาค่า y ลดลง ความชันคงที่คือมองจากซ้ายไปขวาค่า y ไม่เปลี่ยน หรือก็คือมันสูงเท่าเดิมตลอดทั้งเส้น เมื่อรู้จุดหนึ่งจุด และความชันหนึ่งความชัน สามารถสร้างสมการเส้นตรงได้ โดยใช้สูตร y ลบ y หนึ่งเท่ากับ mx ลบ x หนึ่งความชันคือเดลต้า y หารเดลต้า x คือ y สองลบ y หนึ่งหาร x สองลบ x หนึ่งเมื่อเอาสองจุดมาสร้างเป็นสามเหลี่ยม แล้วกำหนดมุมเซตาเดลต้า y มันก็คือข้าม และเดลต้า x มันก็คือชิด tan มันก็คือข้าม ส่วนชิด ก็คือเดลต้า y หารเดลต้า x ก็คือ m ดังนั้น m จึงเท่ากับ tan เซตาเส้นตรงขนานกัน ความชันจะเท่ากัน เส้นตรงตัดกัน ความชันจะคูณกันได้ลบหนึ่งระยะห่างระหว่างจุดกับเส้น คือเอาสมการของเส้นตรงนั้นมาเขียน แล้วใส่แอป แล้วแทนค่า x ของจุดนั้นลงไป แทนค่า y ของจุดนั้น แล้วหารด้วยเอาตัวนำหน้าสองตัวกำลังสองบวกกัน ใส่รูทระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกัน คือจับสมการไปเท่ากับศูนย์ก่อน แล้วหาผลต่างของ c หารด้วยตัวนำหน้า x y สองตัวกำลังสองบวกกันใส่รูทการหาพื้นที่โดยใช้กราฟ โดยมันจะใช้กับรูปกี่เหลี่ยมก็ได้ ขั้นตอนก็คือหนึ่งส่วนสองแล้ววาด strip ใหญ่ๆ เลือกจุดมาหนึ่งจุด แล้วหมุนทวนเข็มไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกลับมาจุดเดิม เช่นเลือกที่จุดศูนย์ ศูนย์ ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ แปด ลบ สาม สี่ และ ศูนย์ ศูนย์ แล้วแทงลงให้หมด แทงลงเป็นบวก และแทงขึ้นให้หมด แทงขึ้นเป็นลบ แทงลงเนี่ย มันจะมี ศูนย์ สี่ สาม แปด ศูนย์ สี่ ลบ สาม ศูนย์ แต่ตัวที่อยู่ในลูกศรเดียวกันเชื่อมกันด้วยตัวคูณนะครับ แล้วก็แต่ละอันเนี่ยเชื่อมด้วยบวก ลบก็เหมือนกันก็คือ สามศูนย์ ศูนย์สี่ ลบสามแปดและศูนย์สี่นะครับทุกตัวเชื่อมด้วยบวก แทงลงเป็นบวกหมายความว่าเอาทุกตัวไปบวกให้เสร็จก่อนแล้วคูณเครื่องหมายบวกซ้ำอีกรอบหนึ่ง แทงขึ้นเป็นลบก็คือเอาทุกตัว บวกไปให้หมดก่อน แล้วคูณเครื่องหมายลบซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยเอาผลที่ได้มารวมกันคูณหนึ่งส่วนสองได้พื้นที่ครับ